ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดักหนูเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาทางสายกำแพงเพชรครับ นี่ครับ ก็วันนี้มากันสองคนครับ นี่ครับ ก็แปลงนี้ก็แปลงยาวครับหน้าเดินครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหนูหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวก็ได้ทำการเดินดูกันครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูทีครับท่านหนูมันมีครับ นี่ครับ ไปครับเริ่มวันดักเลยครับ ก็มาครับ ตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วครับ ก็พามายามหนูนะครับ ก็ตอนเช้ามาดักก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับตอนดัก พอดีรีบฮะ พอวันนี้มาไกลครับ ก็เอารถยนต์มาเลาะนะครับ วันนี้ ก็ไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีตัวติดหรือเปล่าครับ ไปฮะ นี่ครับ เดินมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีหนูติดสักตัวเลยครับ หนูน่าจะหมดตัวแล้วมั้งครับเนี่ย นิ่งมากเลย เนี่ยครับไม่มีดีดไม่มีอะไรเลยครับ คุยไม่มีได้สักตัวเลยไม่มีติดสักตัว นี่ครับมาดูเกาะนี้ครับ กัดในวงขาดไปหนึ่งครับ นะครับหนึ่งแต้มครับ โอเคครับเราจัดการกันครับ นี่ครับ เดินมาก็เป็นกิโลครับได้หนูตัวเดียวครับ นี่ครับมาดูครับผมล้อมไว้เกาะเนี่ยครับ60 50 60หลังเลยครับ มาลุ้นกันครับว่า จะมีตัวติดกี่ตัวครับ ก็หมดแล้วครับเหลือแค่เกาะนี้นะครับ มีแล้วมีดีดแล้วครับหนึ่งตัวครับ นี่ฮะ นี่ ลูกหนู เก็บหมดครับ วันนี้ยังไม่ได้หนูอยู่ครับเก็บหมดครับลูกหนูเก็บครับ ไปครับ นี่ครับมาดูจุดนี้ครับ มันจะติดสองตัวครับ เอาหลังนี้ก่อนครับ นี่หนึ่งตัวครับ แล้วก็ในน้ำหนึ่งตัวครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับนี่ครับ นี่ครับมาดูหลังนี้ครับ นี่ครับในนาครับปักไว้ในนาครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ติดอีก2ตัวครับนี่ครับ ดักไว้ในนาฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมครับนี่1ตัวครับ แล้วก็นี่อีก1ตัวครับนี่ครับ นี่ครับดิ้นอยู่ครับ อีก2แต้มครับเดี๋ยวจัดการก่อนครับ ไปครับ มาดูหลังข้างหน้าครับมีตัวติดครับ นี่ฮะ คันสั้นนี่ครับ เหมือนจะ2ตัวติดครับคันสั้นครับครับ1ตัวฮะ1แต้มฮะ แล้วก็หลังนี้อีก1แต้มครับ นี่ฮะ นี่ฮะ2แต้มติดครับ โอเคครับจัดการนะครับ ก็มาดูจุดหน้าครับมีตัวติดครับ นี่ครับ ปักไว้บนคันนาครับผมอ่ะ นี่ฮะ ผมปักไว้หน้าปากรูบนคันนาเลยครับ เอาไม่ติด2แต้มฮะ นี่1แต้มครับ แล้วก็นี่อีก1แต้มครับเป็นหนูท้องขาวครับ โอเคครับเดี๋ยวไปจัดการก่อนครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ก็มาดูจุดนี้ฮะย้อนกลับมาดูครับนี่ครับมีตัวติดครับ นี่ครับผมดักไว้หน้าปล่องฮะ นี่ครับหลังนั้นดีดฮะน่าจะเป็นตัวเดียวกันครับวิ่งเตะ ก็หลังนี้เดินเตะครับเดี๋ยวทำใส่ไว้ครับ ต่อไปครับ ก็มาครับ ก็พามายามรอบที่2ครับ ก็วันนี้ก็มาไกลฮะ ก็พยายามจะเลาะสัก2เที่ยวอะ ก็ยังได้ไม่คุ้มค่าน้ำมันรถเลยครับ ติดแต่หนูน้อยครับวันนี้ ก็ถ้ามีตัวติดแต่ผมตายด้วยครับ ก็มาครับมีตัวติดแล้วครับนี่ครับ ผมดักไว้หน้าปากรูฮะ นี่ฮะ รอบแรกมายังไม่ออกครับหนู ไปครับจัดการกันครับ นี่ครับ อีก1ตัวครับ ดักทางไว้ครับ นี่ฮะ ผมดักทางไว้ครับ ไปครับ มาดูหลังนี้ครับ เหมือนจะมีตัวติดครับ นี่ฮะ คันสั้นฮะ เป็นหนูท้องขาวครับ ติดหมดครับช่วงนี้ นะฮะ มาดูหลังนี้ครับ คันสั้นผมใส่แซมไว้ฮะ ปิดครับ นี่ครับ นี่ครับ ไปครับดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี้ครับ คันสั้นทำงานอีกแล้ว ติดแต่คันสั้นครับคันยาวนับคันได้เลยครับที่ติด นี่ครับ ไปฮะเดี๋ยวดูรังต่อไปฮะ ดูหลังนี้ครับ ดักไว้ข้างในฮะ นี่ ก็จะหมดแล้วครับ นี่ครับเพิ่งมีตัวติดครับ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ตี 5แล้วครับ ก็ไปไล่เก็บบ่วงครับ ก็มาลุ้นกันฮะ ว่าตอนเช้านี่จะมีกี่แต้มครับ ต่อไปครับนะครับ ก็มาดูจุดนี้จุดหน้านะครับมีคันสั่นแล้ว แต้มแรกครับ ไปครับ มาดูหลังหน้าครับมีตัวติด ดักไว้หลังเดียวโดดๆฮะ ผมดักไว้หน้าปากรู เดี๋ยว ไปครับ มาดูจุดนี้ครับ ล้อมไว้5-6หลังครับติด1ตัวครับนี่ครับ นี่ผมดักไว้หน้าปากรูครับ นี่ หน้าปากรูครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการนะ นี่ครับ ก็สุดท้ายที่ผมลุมไว้เลยครับเลาะจะหมดอยู่แล้วครับเพิ่งจะมีตัวติดครับ นี่ครับแต่ก็ตอก2หลังติดนะครับนี่ครับ1หลังฮะ1หลังฮะ แล้วก็นี่1หลังฮะ อันนี้ไปดักไว้หน้าปากรูครับนี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการกันนะ ก็มาดูจุดนี้ จะเหลือประมาณ10กว่าหลัง ในข้างหน้ามีตัวติดครับผมดักป่องทางลงฮะ เมื่อคืนมันก็ดีดครับ นะครับ เมื่อคืนดีด ตอนเช้านี่ติดฮะ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการกันครับ ก็หมดแล้วครับ เช้านี้ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านอีกทีครับ นะฮะ ก็ดูครับมาสรุปผลงานครับ นี่ครับ หนูไม่ค่อยอยากดักครับ มือเปื่อยฮะ ทำมือเปื่อยฮะนี่ครับ บอกแล้วครับอย่าให้เอาจริงครับ
เตอร์
ก็ฝากไว้เลยครับทีมงานล่าหนูนาครับ หนูนาสดหนูนาทำแล้วก็กิโลกรัมละ300 บาทครับ ย่างฟรีครับ ใกล้เคียงมีบริการส่งฟรีนะครับ สวัสดีครับ